สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินเพจ EnConlabNews มีรายการใหม่มาแนะนำนะคะ ชื่อว่ารายการส่องข่าวพลังงานค่ะ ช่วงนี้กระแสรถยนต์ อี วี กำลังฮิตมากๆเลย ดังนั้นวันนี้แอดมินจะพาไปส่องข่าวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้ากันค่ะ ก่อนที่แอดมินจะพาไปส่องข่าวเกี่ยวกับแบตเตอรี่ยานยนต์ไฟฟ้านะคะ แอดมินขออธิบายก่อนนะ ว่าแบตเตอรี่ทำหน้าที่อะไร ท่านผู้ฟังรู้ไหมว่าแบตเตอรี่ทำหน้าที่อะไร ให้เวลาคิดก่อน หนึ่ง สอง สาม อ่ะ แอดมินขอเฉลยเลยแล้วกัน แบตเตอรี่ทำหน้าที่ป้อนกระแสไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์ต่างๆของเครื่องยนต์นะคะ ให้ทำงานได้ อย่างเช่นมอเตอร์สตาร์ท ระบบจุดระเบิดในขณะที่สตาร์ทรถยนต์ค่ะ นอกจากนี้ยังทำหน้าที่ป้อนพลังงานให้กับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกด้วยนะ อย่างเช่นระบบไฟส่องสว่างและวิทยุนะคะ แบตเตอรี่ที่นิยมนะคะ ในช่วงเริ่มต้นนะคะ จะเป็นแบตเตอรี่จากตะกั่วกรดค่ะแบตเตอรี่ชนิดนี้จะบรรจุในภาชนะที่ไม่ได้ปิดผนึกนะคะ เราจะต้องมีตำแหน่งให้มันตั้งตลอดเวลา เราก็จะต้องมีพื้นที่ระบายอากาศด้วยนะคะ เพื่อที่จะระบายก๊าซไฮโดรเจนที่เกิดจากปฏิกิริยาค่ะ แบตเตอรี่ชนิดนี้มีน้ำหนักมากๆเลย รูปแบบสามัญของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่เราเคยเห็นนะคะ ก็คือแบตเตอรี่รถยนต์นั่นเอง ซึ่งสามารถจะให้พลังงานไฟฟ้าได้ถึง หนึ่งหมื่น วัตต์ในช่วงเวลาสั้นๆเลย และมีกระแสไฟฟ้าตั้งแต่ สี่ร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แอมแปร์เลยทีเดียวสารละลายอิเล็กโทรไลต์ของแบตเตอรี่ก็คือกรดซัลฟิวริกค่ะ ซึ่งสามารถที่จะเป็นอันตรายต่อผิวหนังและตาได้ต้องระวังมากๆเลยนะคะ แบตเตอรี่ตะกั่วกรดที่มีราคาแพงมากเรียกว่าแบตเตอรี่เจลค่ะ ซึ่งภายในจะบรรจุอิเล็กโทรไลต์ประเภท semi-solid ที่ป้องกันการหกได้ดีค่ะ แบตเตอรี่อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆในปัจจุบันนะคะสำหรับยานยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ เข้าใจว่าผู้ฟังเองก็คงเคยเห็นใช่ไหมคะแบตเตอรี่ชนิดนี้ แบตเตอรี่เนี้ยก็คือแบตเตอรี่ที่เราใช้อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราในปัจจุบันนั่นเองค่ะ จุดเด่นของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ก็คือมีความจุพลังงานแล้วก็กำลังไฟฟ้าที่สูงกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วนั่นเอง แถมยังมีค่าศักย์ไฟฟ้าสูง มีอัตราการสูญเสียประจุระหว่างไม่ใช้งานที่ต่ำมากๆด้วย และที่สำคัญมีความปลอดภัยกว่าด้วยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้แอดมินคิดว่าผู้ฟังน่าจะมีความพร้อมแล้ว ที่จะไปส่องข่าวพลังงานเกี่ยวกับแบตเตอรี่กันค่ะ ข่าวแรกนะคะที่แอดมินจะพาไปส่องนะคะ เป็นข่าวจากสำนักข่าว InfoQuest นะคะ ของวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หัวข้อข่าวที่ว่าผู้ผลิตแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเร่งพัฒนาเซลล์แบตเตอรี่ราคาถูกหวังแซงหน้าจีนค่ะ ในหัวข้อข่าวนะคะ ได้เล่าว่าสำนักข่าวจากรอยเตอร์รายงานว่าปัจจุบันรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนโดยอาศัยพลังงานจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะผลิตจากแร่ลิเธียม โคบอลต์ แมงกานีส และก็นิกเกิลคุณภาพสูงค่ะ แต่ว่าราคาวัตถุดิบเหล่านี้นะคะ พุ่งทะยานสูงขึ้นมากๆเลย ทำให้ผู้ผลิตในชาติตะวันตกต้องดิ้นรนกันอย่างสุดๆไปเลย เพื่อให้ไล่ทันคู่แข่งจากฝั่งเอเชียนะคะ แล้วก็ผู้ผลิตรถยนต์คาดว่าการผลิตรถยนต์นะคะจะเผชิญกับปัญหาติดขัดด้านอุปทานในช่วงกลางทศวรรษหน้าค่ะ บรรดาบริษัทสตาร์ทอัพทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะคะ ก็เลยแก้ไขโดยการพัฒนาแบตเตอรี่ชนิดใหม่นะคะ โดยใช้วัตถุดิบสองชนิดค่ะ ก็คือโซเดียมและซัลเฟอร์หรือกำมะถันนะคะ ก็ทำให้ปัญหา ดังกล่าวนี้ก็ทุเลาลงไปได้ค่ะ ประเทศจีนเองนะคะ ก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆเฉยๆเลยค่ะ ก็มีการวิจัยเกี่ยวกับแบตเตอรี่ประเภทใหม่ขึ้นมานะคะ แอดมินพาไปส่องข่าวนี้กันค่ะ ข่าวจากข่าวหุ้นธุรกิจนะคะ ของวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ มีหัวข้อข่าวว่าแบตเตอรี่เกลือคืออีกทางเลือกของรถ อี วี ค่ะ เนื้อหาข่าวนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าหัวใจของรถยนต์ไฟฟ้าก็คือแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็แบตเตอรี่ที่นิยมก็คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเอง แอดมินขอเน้นคุณสมบัติเด่นของมันอีกรอบนึงนะคะ ก็คือมีความหนาแน่นของพลังงานมาก อัตราการคายประจุน้อย แล้วก็แรงดันไฟฟ้าสูงนะคะ แล้วก็น้ำหนักเบา ทำให้มีการใช้กันอย่างแพร่หลายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มเข้าสู่ยุคปลายของเทคโนโลยีชนิดนี้กันแล้วนะคะ ทำให้นักวิจัยหลายประเทศนะคะ ร่วมกันพัฒนาแบตเตอรี่แบบใหม่ ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อทดแทนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเอง จนเป็นที่มาของเทคโนโลยีแบตเตอรี่โซเดียมไอออนหรือแบตเตอรี่จากเกลือนั่นเองนะคะ มีความเสถียรในการใช้งานสูงแล้วก็ต้นทุนต่ำลงค่ะ ล่าสุดนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ บริษัทพลังงานจากรัฐบาลจีนค่ะ ได้ประกาศเปิดตัวผลิตภัณฑ์แรกของแบตเตอรี่จากเกลือแล้วนะคะ เป็นผลิตแบบระดับกิกะวัตต์ชั่วโมงเลยนะคะ โดยอยู่ที่ฟู่หยางมณฑลอานหุยค่ะ แต่ใช่ว่าโซนยุโรปนะคะ จะยอมแพ้ประเทศจีนนะคะ ก็ได้มีการค้นพบแบตเตอรี่ชิ้นใหม่มาเหมือนกันค่ะ เป็นข่าวจาก ที เอ็น เอ็น ออนไลน์นะคะ ของวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หัวข้อข่าวที่ว่าไอเดียดี แบตเตอรี่ชาร์จรถ อี วี จากต้นไม้ปลอดภัยต่อโลกค่ะ เนื้อข่าวมีใจความว่าล่าสุดมีสตาร์ทอัพในฟินแลนด์ไอเดียดี คิดค้นแบตเตอรี่ชาร์จ อี วี ทำจากต้นไม้ที่เคลมว่าชาร์จไวไม่แพ้แบตเตอรี่ทั่วไปด้วยค่ะ นวัตกรรมแบตเตอรี่มีชื่อว่าลิกโนตค่ะ เนื่องจากว่าได้ใช้ส่วนที่เรียกว่าลิกนินนะคะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของเนื้อเยื่อพืชนะคะ ที่ทำให้ผนังเซลล์ของพืชเนี่ยแข็งแรงค่ะ ก็เลยได้ชื่อว่าลิกโนตนั่นเอง สำหรับกระบวนการผลิตของแบตเตอรี่นะคะ ก็จะแยกลิกนินออกมาจากเนื้อไม้นะคะ แล้วก็เอาไปกลั่นนะคะ จนได้ออกมาเป็นผงคาร์บอนละเอียดค่ะ ซึ่งเป็นวัสดุสำหรับทำขั้วบวกลบของแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ การผลิตแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาจะใช้วัสดุหลักเป็นแกรไฟต์ค่ะ ซึ่งได้จากการขุดเหมืองแร่นะคะ ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมมากๆเลยนะคะ ดังนั้นถ้าแก้ปัญหาโดยใช้แบตเตอรี่ที่จากต้นไม้นี้นะคะ ก็จะส่งผลกระทบต้นไม้น้อยกว่านะคะ แล้วก็ยังสามารถใช้งานได้หลากหลายมากกว่าด้วยนะคะ แถมประสิทธิภาพเนี่ยไม่ต่างจากแบตเตอรี่ทั่วไปเลย แล้วก็มีราคาที่ถูกกว่าอีกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ข่าวพลังงานที่เอามาฝากกัน หวังว่าจะชอบกันนะคะ วันนี้ขอรายงานข่าวจบเพียงเท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ